Part ทู สำหรับ Dragon Nest เราจะมาลงดันที่สองกัน ก็ยัง
มาเกียนต่อ
ก็ตอนนี้กำลังหา โซลารี่อยู่
กูชื่อใหม่แล้วเฮ้ย
<laughs>
โอ้ยขี้เกียจเล่นใหม่ตั้งแต่แรกแม่ง
อยู่ไหนอะ
เอาตัว อยู่ตรงเอ่อ อยู่แถวดันอะ
แถวดัน
มีหมาแค่นั้นแหละ
ฮะ ตรงไหนวะ
อยู่หน้าดันอะเซิร์ฟสองนะ
เออ เซิร์ฟเหรอ ไม่ใช่ channel เหรอ
เอ้ย channel อยู่แบงค์ฮอน channel สอง ใช่ไหม
อืม
เออ channel สองใช่อยู่ channel สอง
ตรงที่มีหมา มีหมา มันอยู่ตรงไหนอะ มันมี มีทางลงดัน
อืม
ไหนอยู่เมืองแรกอะ
อันนี้ไงเจอแล้วไงเอ็งเดินผ่านกูอยู่ไปแล้วเนี่ย
ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก
ปีก
ปิ้ง <laughs> ตัวนี้ใช่ไหม
อยู่นี่เฮ้ย เออ เวลยี่สี่แล้วเฮ้ย
โอเค อันนี้เอาอีกตัวหนึ่งมาเล่น
เอาละครับ อันนี้ตัวจริงครับอันนี้ตัวจริง
โอ้ย ตัวจริงอยู่อีกเซิร์ฟนึงไม่เสียหรอก
โถ
มีสัตว์เลี้ยง ยิง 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 หมั่นไส้ หมั่นไส้ ยิงสัตว์เลี้ยง หมั่นไส้
อ้าวจริงสัก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด
หมั่นไส้
อ้าวไป อ้าวไปทำ quest ต่ออ้าวเอ้ย quest แม่งชอบพูดผิดตลอดเลย
ไป ไปทำ quest สองกัน
อ่าโอเคครับ
ไม่ได้เล่นต่อ
เดี๋ยวดู เนี่ยสาย engineer เดี๋ยวจะให้ดูว่า จะให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อ้าว โหดมาก
ดูนะ
เฮ้ย สุดยอด
เริ่มจาก skill แรกนะครับ
<laughs> ตอนนี้ frame rate ตกอยู่ที่หนึ่ง โอเคมาแล้ว
ดูนะครับ skill แรกนะครับ
เฮ้ย มีหุ่นยนต์ ยิง เฮ้ย ยิง ยิง หุ่นยนต์ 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 ยิงหุ่นยนต์ ยิง
เฮ้ยนั่นหุ่นยนต์กู
อะไรอ ไปทางนู้น ไปทางนู้น
ปิดปิด
ไอ้แหลกแหลก
อ๋อ
เรียกหุ่นยนต์มาแล้วแหลก ช้าจริง
โอ้ย
สักวันเราจะต้องเป็นอย่างนั้น
เฮ้อ อ้าว เอาเอายากที่สุด
ตอนนี้เราก็จะมาดูดนะครับ <laughs>
ยิ่งงานได้เวลเยอะกว่ากูอีกบอกไว้ข้อเดียว
มาดูด มาดูด ยิงระยะร้อยเมตร โอ้ ไม่ถึง
อ้าวจัด skill แรกก่อนเลยนะ
นะใช้ไป ใช้ไป รอดู ยิงไปจะรอดู
ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยปล่อยให้หุ่นยนต์แม่งตีเอาอะ
บวกดอกละสิบสอง เกรียนมาก part นี้รู้สึกจะเกรียนมาก <laughs> เกรียนมากถึงเกรียนที่สุด เก็บเสร็จแล้ว
หมามันเก็บให้ไง
อ๋อ พอ
กิ่งกิ่ง อ้าวจัดไปท่าสามนะ
เย้ เวลสามก็เวลยี่สิบสี่ตี้แล้ว
ปล่อยให้ป้อมมันเดียว
มันจะแหลกเลยนะ เอออะไร
ง่ายดีไหม
เกรียน
<laughs>
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยน้ำมันหนึ่ง เฮ้ยไอตัวเล็กๆนั่นน่ะลูกน้องกู
<laughs> โอเค
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย เอาละครับเราจะนั่งเราจะนั่งรอให้ลูกน้องตีเอานะ
อ้าวชนะแล้ว
อืม
ยินดีด้วยเวลสี่แล้ว
ลูกน้องกูเก่ง ลูกน้องกูเก่งไหมล่ะ
อะไร
ดู มีบทบ้าคลั่งไง กูไม่เอา
เราเอาหมดครับตอนนี้ อะไรขายได้เอาหมด แล้วก็ผ่านมาด้วยความง่ายดาย
ไม่หรอกมาทำภารกิจเด่นนี่แหละ ไม่หรอกมาเอามาเอายศได้แล้วแหละ
โอ้ เปล่า
ไม่มีปัญหาอะไรหรอก โอ้ได้กล่องได้กล่องโคตรเฟลเลย แต่ช่างมันเถอะ
ไม่ต้องอ่าน เรื่องมาก กลับไปสนทนา เก็บตังค์ ตลกแล้ว
โอ้ย ของเต็ม
น่าสงสาร นะ
หมามันเก็บอ่ะ แม่งได้อยู่คนเดียว
น่าสงสาร ส่งก่อน
หาของกันแป๊บหนึ่ง แม่งของเต็ม
อืม
เจ้ามีเรื่องอะไรกับข้าหรือเปล่า
ไม่กล้ามีเรื่องอ่ะเดี๋ยวโดนตบ และ
บ่อเกิดของเวทมนต์คือพลังแห่งธรรมชาติ
และแล้วก็เลเวลห้าอย่างรวดเร็ว
จงอย่าลืมการไหล
บอกแล้วแป๊บเดียว
อืมยืนเซ็กซี่มันไส้จริง
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ฟาวฟาว
ข้าเป็นผู้ช่วยงานเทศกาลในส่วนของพระราชวังค่ะ
เฮ้อเฮ้อ
มันไส้ อะไร
อ้าว แล้วทำไมอยู่ดีๆตีวะ
เออ
ท่านี่ไง
มาได้ไงเนี่ย
ไม่รู้สิ
มาได้ไง
หืม ไม่รู้สิ ออกตีไงวะ เออ นี่ไง ออกตี เออ รู้วิธีปรับ ปรับ ปรับปาร์ตี้ละ
เตะออกไงวะ
มันออกแล้ว เฮ้ย เซฟ ถ้าจะปรับปาร์ตี้กดตัว โอ นะ แล้วก็กดแบ่ง item อ่ะ มันจะมีแบ่ง item อะไรบ้างวะ
นาย
อะไรเหรอ โอ้ย อย่าทำตัวน่ารัก อ่ะ เป็นบ้าไปแล้ว
เยี่ยมนะ นะครับ เรามีสมาชิกเพิ่มนะครับ
โถชีวิต แล้วไปไหนต่อนี่
ไปทำภารกิจอีก อีกสักภารกิจหนึ่ง
เออ
แล้วค่อยปิด part สอง
<laughs> อาสอง
อ้าว ทำไมค้างอ่ะ
เรารอคนคนหนึ่งนะครับ
โอ้ย นอนอ มันไส้ ต่อไปเราไปแป๊บนึงนะ
คุยต่อไป
ไป
เรียกเป็ดกัน
มีการเตะระหว่างปะ เตะระหว่างการทำภารกิจ <laughs>
เฮ้ย ทำได้นะเฮ้ย
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงไปทางนู้น
ทำได้นะ ทางไหนวะ
เอ้า มันยังปิดอยู่อ่ะ
อ๋อใช่
อ๋อ ไอ้นี่ยังไม่ถึง
ถ้า
อุ้ยมาขวางขวางทางจริง
เตะ นี่ มึงเตะ ไปทางไหนเนี่ย
ต้องไปทางเนี้ย ดันเนี่ย
เตะเตะนี่เด
ต้องเตะดิ
เตะข้างๆกูเนี่ย
เออ สอรี่ด้วยนะครับพี่น้อง
บายบายครับ ลาก่อนนะครับ
เตะไงอะ
กดตัวโอ
มันไล่ออกไม่ได้อะ
รู้วิธีไหมนี่
รู้แล้ว
มันเห็นไหมมันจะมีคำว่าละไล่ออกจากปาร์ตี้
เออนั่นแหละมันไม่มีให้เข้าอ่ะ
กดตัวโออ่ะ
กลับกลับเมือง กลับเมือง กลับเมือง
ฮะ มีอะไรเหลือ
จะไป จะไล่มันออกอยู่นะ
โอเคครับพี่ เอาละครับ วันนี้มีมีปัญหาเรื่องความเกรียนนะครับ
ตามมาซะโดยดี เจ้าจงตามมาซะโดยดี ตามมาเซ
โอ้โห
ตามมา เออ ดีมาก
ตามไว้มันตามไว้โอเคไป
เจ้ายังไม่รู้หรอกว่าข้าจะทำอะไรเจ้า
อ๋อ เตะปุ๊บออกเลย
<laughs> ก่อนอื่นนะครับ ลบเพื่อนก่อน
ไป
เดี๋ยวแม่ง อ้าว ไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไป
ปิง ไม่เห็นปิงเลยวะ
ไป
อืมไม่รู้วิธีเตะใช่ไหม
ก็กดไล่ออกแล้วนะ อืม ไล่ออกถาวร
ไปตีใหม่ออก
ก็ยังไม่ออก
ออกจากปาร์ตี้ง่ายๆจบ
เออ ออกแล้ว
อ้าวชวนมาใหม่สิ
เออ
อ้าวชวนใหม่ ชวนก่อนสิ
เดี๋ยวนะ มีการอาการแหลกเล็กน้อย
อ้าวซะงั้นอ้าวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวนะ โอเคโอเคสักครู่สักครู่
โอเคยัง
โอเคละ ไป
โอเคอ้าวไป โถชีวิต
มีเหตุการณ์อุบัติเหตุเล็กน้อย
มันไม่ใช่อุบิเหตุมันเป็นข้อผิดพลาด แยกหุ่นยนต์กันแป๊บนึง
อยู่ได้นานไหมเนี่ย มีเวลาจำกัดมั้ย
ตลอดชีพ ตลอดชีพจนกว่ามันจะตายอ่ะ เลือดสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราอ่ะ
จนกว่าเราจะตาย
จนกว่ามันจะตายหรือไม่ก็เราก็ตาย
มันจะตาย
เลือดเหรอถ้าจะถามว่าเลือดเท่าไหร่ใช่ไหม เลือดตอนนี้อยู่หมื่นหนึ่งหมื่น เอาเป็นว่าเลือดตอนนี้หมื่นหนึ่ง
อ่าเทียบกับเลือดห้าร้อยป่ะล่ะ
คูณเข้าไปสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตีเลือดห้าร้อยป่ะ
ฮะ เอาหุ่นยนต์ให้ลงก่อนนะ
<laughs> เออเฮ้ยตกใจตกใจตกใจ
จัดท่าแรกไปก่อนเลย ง่ายๆดีไหม
ก็สมัครเข้า
ง่ายๆได้สบายเลย
เหตุการณ์แหลกเล็กน้อย
เอ๊ะทำไมได้แต่ของวะ
มันต้องมีใครทักมาแน่ๆเลย
อ่าระหว่างนี้นะครับ สนามรบระหว่างลูกน้องกูกับ ไอ้นี่ อ้าวถ้างั้นแม่งเคลียร์คนง่ายเลย
ไม่คิดจะรอกันเลย ไม่ให้สำรวจอะไรสักอย่าง
โทษ เอาทำไงได้อะลูกน้องกูแม่งโหดอ่ะ เห็นศัตรูปุ๊บแม่งวิ่งไล่อะ เห็นตัวอะไรเดินปุ๊บแม่งวิ่งไล่เลย
กลับไม่ได้ด้วย มาแล้วมาอีก
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ้าวกูเปิดทางนะ เข้าไปดิ
เดี๋ยวบอสอยู่
โอ้ยจะบอสทำไมนี่หุ่นยนต์กูไล่หลังอยู่เนี่ย อ้าวฟิวฟิวฟิว
เข้าใจแล้วครับ skill ดู skill ยังไง
ฮะ
รู้แล้วว่า skill สองคือ skill ยังไง โอ้เทียบเลย
ใคร เฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวจัดการเอง ระเบิดกูเจ๋งไหมล่ะ ระเบิดกูเจ๋งไหม
ไปทางไหนต่อ
แม่งระเบิดแม่งมีสามระเบิด ไปทางนู้น
กลับทางเดิม เฮ้ย อะไรเอ่ย เก็บไปขาย ไม่ได้ โคตรเปล่า
หุ่นยนต์กูไปไหนวะ เออช่างมันเถอะกูแยกมาได้
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังนี่นะ มาแล้วเนี่ย
นอกของ
เปิดหีบสมบัติ อ้าว เกิดอะไรขึ้น หุ่นยนต์กูแม่งทำอะไรได้เร็วมากอะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้สิ
เดี๋ยว เดี๋ยว ยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้เอาอาวุธออกเลยนะนี่
เพื่อทำลายข้าวของ
ต้องทำลายล้างเว้ย
เออ
อ้าวเปิดสวิตช์ ได้แต่ของอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ได้ของก็บ่น
ก็ของมันดีอ่ะของมันเวลเวลเยอะแล้วเอาให้เองดีกว่าเยอะเลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แป๊บนึง
ไปนะ
บอสวัวบอสวัว
ขอเพนก่อนนะ
เออเก็บไปเลย
สักหน่อย สักหน่อย
ดู
สักหน่อย
ดูเลือดบอสลดนะ
สักหน่อย ขอ ขอสักเม็ด ก็ไม่ได้ แค่
มันตายแล้วไม่ต้องห่วง
เก็บไป เก็บไป เราเอาอยู่
อยากบอกว่ากูได้อีกแล้ว เฮ้ยได้ปืนมาเฮ้ยเดี๋ยวเอามาให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตอนกลับเมืองเดี๋ยวให้ เย้ <laughs> ระดับ เอส อีกแล้ว ทำไมมันไม่ได้ triple S วะ
เพราะเราเกรียนเกิน
เย้ เย้ โอ้ย ได้ของกาเลครับ
ทิ้ง
เฮ้ยอย่าไปทิ้งอันนั้นมันขายได้เงินเยอะนะเฮ้ย
เปล่า ทิ้งไป ทิ้งไป อะไรไม่จำเป็น ทิ้งไป
อ้าวทำลาย ข้าวของทำลายข้าวของ เอาท่าไหนดีวะ ท่านี้ดีกว่า
อะไรไม่จำเป็น
เดฟสนใจสนใจเอาสนใจเอาเอาไฟไปลวกก่อนไหม
อืม
สนใจสนใจอยากเห็นผลไหม
แป๊บหนึ่ง
อยากเห็นผล
กำลังทำการทิ้งอยู่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อืม
ทิ้งของอยู่ใช่ไหม อืม
เวลห้ามันคงไม่มีใครต้องการหรอก
เฮ้อ
เรียงไอเทมใหม่ เรียบร้อย มารับของ
อ่ะ โปรยของ
โปรยอะไร
เอ้าลองดีเหรอฮะ ไงต่อ ไปต่อนี่ เกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไรตรงไหนฮะ ดูดิ รอจนหมากูเห่าแล้วเนี่ย
กรุณารอสักครู่ขณะที่ระบบกำลังทำการต่อสายไปยังหมายเลขที่ท่านเรียก
ใจร้อน
ว้าท่าอะไรเนี่ย
ท่านี้บอกวิ่งเร็วแล้วทำให้ลื่น ก็ง่ายๆทำให้มันติดตันอ่ะ
โอเค
ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะ
ไปนอนไป
แต่สำหรับ <coughs> ท่านั้นมันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น
ประมาณนี้พอไหม สอง quest
อืม <laughs> โอเค
To be continue.
ตื้อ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 ดึงตื้อดึง